นะคะจะเป็นในส่วนของการแสดงของน้องคีตานะคะ ซึ่งน้องคีตาก็มาร้องเพลงนะคะ
นี่เลย เดี๋ยวก่อนนะต้องค่อยๆขึ้น
ถูกต้องแล้วฮองเฮาที่จริงใจนะคะ
โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือให้หมายเลข 11 ครับ น้องคีตา
你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心也坚，我的爱也坚，月亮代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心不移，我的爱不变，月亮代表我的心。轻轻的一个吻，已经打动我的心，深深的一段情，叫我思念到如今。你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。轻轻的一个吻，已经打动我的心，深深的一段情，叫我思念到如今。你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。你去看一看，月亮代表我的心。ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องคีตาครับ และนะครับหมายเลขสุดท้ายของเราครับ นี่เลยนะครับกับน้องเนเน่นั่นเองครับ หมายเลข 12 ของเรา
ถูกต้องแล้วนะคะวันนี้เนเน่จะมาเต้นประกอบเพลง เดี๋ยวเรามาดูกัน